คือเสียงมันดังแลดูแบบอาจจะแบบกลัวแต่ความรู้สึกตอนทำคือมันไม่ได้เจ็บอะยังคิดอยู่ยาชาที่นี่ดีมาก
สมัยที่แบบปัญหาเยอะมาก
เครียดมากเครียดมากอยากหายแล้วก็เรื่องของผิวอะทำงานเจอผู้คนเจอลูกค้าแล้วแบบผิวไม่ดีมันกระทบไปหมดเลยทั้งอารมณ์ความรู้สึกการใช้ชีวิตแต่ละวันคือพอรักษาต่อเนื่องจบสิวเนี่ยจากที่มันขึ้นซ้ำๆที่เดิมกลายเป็นแบบไม่ขึ้นอะแล้วค่อยๆดีขึ้นส่วนหลุมสิวก็คือเรียบและตื้นขึ้นแล้วไม่กลับมาเป็นซ้ำนะคะ
เครียดใช่ไหม อื ม ตรงที่หมอแนทรักษาเมื่อก่อนเป็นหลุมตรงไหนนะลูก
ตรงข้างแก้มทั้งหมดเนี่ยเลยค่ะข้างนี้จะเป็นหลุมสิวค่อนข้างเยอะได้ยินนะได้ยินเสียงแบบกึกกึกเยอะด้วยอะ
สิ
<laughs> ยังคิดอยู่ว่าใต้ผิวเรามันมีพังผืดเยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณหมอแนทตัดไปนี่คือแบบได้ยินเสียงแบบทั้งแก้มอะทั้งแถบคือได้ยินแบบเยอะมากๆเลยคือเสียงมันดังแลดูแบบอาจจะแบบกลัวแต่ความรู้สึกตอนทำคือมันไม่ได้เจ็บอะยังคิดอยู่ยาชาที่นี่ดีมาก
อืม เต็ม10ให้คะแนนความเจ็บเท่าไหร่0คือไม่เจ็บเลย10คือเจ็บที่สุด
0.5 คือเจ็บแค่ตอน <laughs> คือเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา
โอเค โอเคอ่ะ 0.5
ถ้าฉีดยาชาคืออาจจะมีเจ็บบ้างแต่ตอนตัดไปอะคือไม่รู้สึกแล้ว
โอเค ไม่เจ็บเลยนะ
เป็นคนที่แบบยุบบวมไวไม่เกิน1อาทิตย์คือเข้าสู่ภาวะที่แบบไปไหนมาไหนปกติแล้วนะเดือนแรกเราก็สามารถเห็นผลลัพธ์แล้วนะคะว่าตามจริงผิวของเรามันจะดีขึ้นแบบสังเกตได้ชัดเจนต่อให้แบบว่าผิวเราจะแบบแย่แค่ไหนแต่อยากให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไปนะแล้วมาหาแบบหมอแนทจะได้หายไวๆจริงๆเพราะว่าเรายิ่งสะสมทิ้งไว้นานเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแย่ลงอะค่ะแล้วการรักษาอาจจะยากขึ้นด้วยฉะนั้นรีบมาปรึกษาหมอแนทดีที่สุด
นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หมอในกับทีมงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ